สิ่งที่สำคัญนะคะคุณผู้ชม เวลาที่เข้าไปในแอปเหล่านี้เนี่ยข้อมูลส่วนตัวเนี่ยถูกขโมยไป
อืม อืม
อ่ะเพราะมิจฉาชีพเขาขอเอกสารเราไง
ขอไปแล้ว
ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยบางทีเขาเอาข้อมูลเหล่านี้ไปเปิดบัญชี
อืม
e-wallet ปลอม ปลอมตัวเป็นคนรู้จักด้วยการแฮ็กไลน์ Facebook ไปขอความช่วยเหลือให้โอนเงินให้นะคะสองเสียทรัพย์คือไม่ได้เงินกู้
อ่า
มิจฉาชีพก็จะสร้างเงื่อนไขนะคะให้ได้รับเงินกู้ที่มันไม่ชัดเจนอ้างตัวเป็นสถาบันการเงินธนาคารบริษัทให้กู้เงินเป็นนายหน้าช่วยขอสินเชื่ออะไรต่างๆนะคะ
อืม ครับ
ท้ายที่สุดเนี่ยมิจฉาชีพเชิดเงินหนี
อืม
ถูกหลอกเสียทั้งทรัพย์ ไม่ได้เงินกู้อย่างที่ตั้งใจด้วย แบงก์ชาติย้ำว่าเมื่อรู้ว่าถูกหลอกทำยังไง ไปแจ้งธนาคารที่ตนเองมีบัญชีอยู่ให้เร็วที่สุดอายัดยอดเงินในบัญชีเลย
ครับ ครับ อืม
นะคะ อายัดยอดเงินบัญชีมิจฉาชีพปลายทางนะ
อืม
รวบรวมหลักฐานแจ้งความภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แจ้งความดำเนินคดีณสถานีตำรวจท้องที่เกิดเหตุ หรือแจ้งความออนไลน์ คดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เว็บไซต์ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เสริมทักษะดิจิทัล สร้างสังคมปลอดภัยและสร้างสรรค์กับ เอ ไอ เอส อุ่นใจไซเบอร์
สุดท้ายพวกเราก็ต้องไวนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือตามนะที่พี่ทิพย์บอกไป อย่ากลัว
อืม
อย่าโลภ
อย่าโลภ
เตือนสติตัวเองเอาไว้ให้ดีนะครับ ไม่อย่างนั้นเองเนี่ยนะครับ ก็จะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ แต่ไม่ใช่แค่เราครับที่ตอนนี้เนี่ยกระตุ้นตัวเองให้มีสติครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองเขาก็พยายามหาวิธีการต่างๆนะครับ
อืม
เพื่อที่จะลดการถูกหลอกลวงในโลกไซเบอร์แบบนี้นะครับ
ใช่
วันนี้ฮะจะเป็นวันแรกที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร่วมมือกับกสทชเนี่ยนะครับ
เออ อืม
เริ่มที่จะตรวจสอบ mobile banking แล้วก็ซิมการ์ด ย้ำว่าทั้งสองอันเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะมีชื่อเจ้าของไม่ตรงกันได้
เออ คือส่วนใหญ่เอาง่ายๆอ่ะ สมมติบางทีคุณพ่อคุณแม่
อืม
ผู้เฒ่าผู้แก่
อ่า
เราก็ไปเปิดโทรศัพท์ใช้ซิมชื่อเราใช่ไหมคะเบอร์แบบท่านใช้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ชื่อเป็นชื่อเรา
อ่า อ่า อ่า
แต่ท่านอาจจะมีแอปพลิเคชันที่ไว้โอนเงินอยู่ในมือถือท่าน
อ่า ถูกต้อง
เออ ตอนนี้ยังไงคือ
ตอนนี้ต้องชื่อเดียวกันแล้วครับจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วมาเรา
ต้องชื่อเดียวกัน